เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพ่อบ้านงานเข้า
พ่อบ้านงานเข้า
เปิดรายการยังหอบเลยครับคุณผู้ชมครับพ่อบ้านพุทธนะฮะ
พ่อบ้านลิงครับ
พ่อบ้านโจ๊กครับผม
ครับผม
ไหนคุณสองคนบอกว่าเราเปิดกันเบาๆไม่ต้องเต้นเยอะพอเพลงมาปุ๊บพวกคุณดีดเป็น
อันนี้คือลดลงมาแล้วเพราะตอนแรกผมจะตีลังกา
เหรอ ลองดู
ไม่ <laughs> มันหมดไปแล้ว
เออ
อ้าวก็
มันหมดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
บอกกันตีลังกาไง
โถโถเอ้ย
นะ
เออ
อ่ะความสนุกนะครับเจอกันทุกเช้าแบบนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยทางช่อง
เออ ครับ ครับ
Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับใครดูไม่ทันหรืออยากจะไปดูย้อนหลังเทปอื่นๆแขก
ดูย้อนหลังได้ไหม
ได้สิ
เป็นแบบพูดถอยหลังเนี่ยเหรอ
เออ
ใช่
ดูย้อนหลัง
พูดมา
ดูย้อนหลัง
โอ้โห
เดี๋ยวจะไม่โดนมันจะมาโดนอัวเออ
อ่ะช่องทางออนไลน์สามารถดูย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างครับคุณพ่อบ้านลิงครับ
ครับ ครับ Facebook นะครับ Facebook พ่อบ้านงานเข้านะครับ Facebook Link Channel แล้วก็
ครับผม
YouTube Link Channel ครับ
โอเค
ก็ไปติดตามครับ
วันนี้ครับ แขกรับเชิญของเราเรากล้าพูดได้เลยว่าเขานี่คือเน็ตไอดอลรุ่นแรก
ครับ
เป็นเน็ตไอดอลอันดับหนึ่ง
เออ
หรือเรียกได้ว่าแบบหนุ่มๆในช่วงนั้นน่ะต้องมีรูปไว้หัวนอน
ชอบเขาเหรอชอบ
ถูกต้อง
ฮะ
เขาเหรอ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
ใครก็ชอบใครก็ชอบพุทธ
ชอบไหม
ใช่ใครก็ชอบ
ใครก็ชอบ
เออ
ใครก็ชอบ
คุณไม่ชอบเหรอ
มึงมึงไม่ชอบเขาเหรอตอนนั้นน่ะ
ชอบผมไม่ได้ ชอบ
เออ
เออ
ผมไม่เคยบอกว่าผมไม่ชอบผมไม่เคยบอกว่าผมไม่ชอบ
เออ
ไปพบเขาดีกว่า
ไปพบกับโฟร์ ศกลรัตน์
มาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โฟ
สวยมากอะ
สวยมากโฟเหรอ
โฟเหรอคะ
ดอกไม้ฮะ
อ่า
นั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวโฟจะเอามาให้ใคร
เอามาให้ทั้งสามคนเลยค่ะ
ให้ใคร ไม่ได้ต้องเลือกคนเดียวโฟ
เอาให้สามคนนะ ต้องเลือกหนึ่งคนที่จะให้
เลือกคนเดียวเท่านั้น
แล้วมันจะเลือกได้เหรอแบบเนี้ย
ก็คนเดียวที่โฟอยากให้
เลือกเอาดูกระเลวกระลาดที่สุดเลือกให้ละ
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
เอ้ย
ไม่ว่าจะเลือกด้วยเหตุผลไหน
เอ้ย
กูได้แล้วกันนะดอกไม้อะ
เออ ทำไมเลือกให้โจ๊กเคยมีอะไรบ้างสมัยก่อน
อ่า
โบไม่มีเขาว่ามีเปล่าเขาว่ามีเปล่า
มีเปล่าเรามีเปล่า
มีเปล่า
มีเปล่า
เคลียร์ใจเลยเคลียร์ใจเลยเอาดีๆ
เคลียร์มา จริงหรือไม่คุณส่งจดหมายไปจีบฟอ
ไม่นัดก่อนเลยนะ
จริงหรือไม่ ที่คุณส่งข้อความไปหาเขาทางไฮไฟ อ้าวอ้าว
ไม่ให้กูดูสคริปต์เลยนะตอนเช้าอ่ะ
เคลียร์ใจเคลียร์ใจ
เสียใจมาถามผู้หญิงดีกว่าเขาส่งจดหมายมาจีบจริงหรือเปล่า
เขาก็ได้ของขวัญจากแฟนคลับมากมายถูกไหมครับ
เดี๋ยว
คุณไปต้องตอบ
ให้เขาตอบ
ก็ได้ก็ได้จากแฟนคลับเยอะแยะใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วได้จดหมายจากโจ๊กไหม
แต่แค่มันมันมันแปลกว่าแบบเหมือนเราไปร้องเพลงที่ต่างจังหวัด แล้วก็ไปอยู่จังหวัดหนึ่งแล้วพอดีว่าก่อนหน้าที่เราจะไปร้องเนี่ย มีวงล็อกวงหนึ่ง
อ่า
เขาไปพักที่โรงแรมนั้น
เออ
แล้วเหมือนเขารู้ได้ไงไม่รู้นะว่าโฟร์มดอ่ะจะไปร้องอีกวันหนึ่ง
อ่าฮะ
เออ
เขาเขียนจดหมายแล้วก็ทิ้งไว้ที่ reception ที่โรงแรม
ว่า
เออ
แต่พอจำไม่ได้ว่าข้างในคืออะไรแต่ว่าหมายถึงว่าฝากมาให้โฟอีกอีกวันหนึ่งที่โฟจะมาพัก
เออ
อุ้ย เรื่องจริงทั้งนั้นนั่นน่ะ
ฮะ
แต่จำไม่ได้ว่าข้างในเขียนว่าอะไรต้องถามต้องถามต้องถามพี่โจ๊กเอง
เออ ข้างในเขียนว่าอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน
ว่าเขียนว่าอะไร
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหเวลารายการเราสั้นเนาะ
นั่งก่อน เออ
เดี๋ยวต้องมีเรื่องราวมากมายเลย
มันร้อนเหรอ
ที่จะพูดคุยกัน
เหงื่อแตกทำไม
ตอนนั้นตอน
เอาลดแอร์หน่อยครับลดแอร์หน่อยครับผม
ตอนตอนนั้นจดหมายที่เขียนเขียนไว้ว่าอะไรนะฮะพี่โจ๊ก
เออ เขียนว่าอะไร
ครับผม
ก็เป็นแฟนเพลง อารมณ์เป็นแฟนเพลงใช่อารมณ์ประมาณนั้นว่าแบบติดตามผลงานอยู่เป็นกำลังใจ
เออเอาเป็นแฟนเพลง
อ๋อ
ให้อะไรประมาณนั้นใช่
อ่าลงชื่อได้ไหมลง
จริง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 จีบเขาไหมเอาจริงๆอ่ะตอนนั้นจีบเขาไหมอยากใจอยากชอบเขา
ผมไม่กล้าจีบหรอกพี่ลิงมันไม่กล้าจีบหรอกครับแล้วเราไปส่งไปเหมือนแบบเป็นแฟน
ไม่กล้าจีบ ไม่กล้าจีบ เหมือนเหมือนเหมือนแบบชื่นชม
เอ๊ะเอ๊ะใช่
อ่าแล้วโทรหาเขาทำไม
ไม่มีเบอร์จะโทรอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
โทรไม่ได้
ไม่มี
แล้วทำไมให้ผู้จัดการโทรหาผู้จัดการเขาไหม
อะไร
พี่ลิงพอแล้วเลิกทำ
โอเค
เดี๋ยวเมียเขาดูอยู่เขาเข้าใจผิด
เอ อ
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียเขาเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเดี๋ยวก็
เอ อ
เดี๋ยวไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเล่นนะ
ลำบากโทร
เขายังเอาดอกไม้มาให้คุณเลย
เอานี่เป็นดอกไม้ร้านเขา
อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้ยรู้ด้วย เฮ้ย
ติดตามทุกลมหายใจ
ข้อมูลแน่นมาก
ครับผม
ร้านดอกไม้ของน้องโฟ
ค่ะใช่ค่ะ
เปิดมานานแล้ว
ประมาณหกปีค่ะ
หกปีแล้วนะ
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
Morning Glory by Four ค่ะ
ฮะ Morning Glory by Four อยู่แถว
อื ม
เกษตรนวมินทร์ค่ะใช่ค่ะ
เกษตรนวมินทร์อ่า
อ่าน่ารักมากเลยอันนี้เนี่ยจัดให้หน่อยได้ไหมฮะจัดให้หน่อยได้ไหมฮะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรฮะอะไรฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพุทธเดี๋ยวครับพุทธ
จัดดอก จัดดอกไม้
มันเปิดมางี้มันต้องตอบมันต้องจัดกี่ดอกด้วยนะ
ส่งเรื่อยเปื่อยนะ
ไม่คือจะถามว่าแล้วเปิดร้านดอกไม้เองด้วยแล้วจัดดอกไม้เป็น
จัดด้วยไหม
จัดเป็นจัดเป็นค่ะจัดเป็นแต่ว่าถ้าเกิดวันปกติเนี่ยก็คือจะเป็นช่างที่
ไหม
อ่
อืม
เขาจัดมาแต่ถ้าเกิดสมมติมีลูกค้าโทรมาแบบอยากให้คุณโฟจัดและ
า
อ่าฮะ
อัดคลิปให้ด้วย
อ๋อ
ก็คือทำให้เหมือนกันใช่เคยทำแล้ว
ก็ได้เหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เออดีอ่ะน่ารัก
จุดเริ่มต้นฮะของการเริ่ม จัดร้านดอกไม้มันมายังไงครับผม
อืม ทำร้านดอกไม้ได้ไงว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เริ่มจากชอบละค่ะก็
ใส่
อ่าฮะ
เออเห็นออกมาแล้วก็มันสวยดีมันน่ารักอะไรเงี้ยค่ะคือเริ่มจากชอบพอชอบปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่วงที่ว่างเวลาว่างเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเปิดหาข้อมูลหาแบบความรู้ตามโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วเราก็ไปปักคลองตลาดแล้วก็ซื้อมาทำเอง
อ่า
พอซื้อมาทำเองรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนี่แล้วเราต้องรู้เทคนิคอะไรอะไร
เออ
อ่าฮะ
เงี้ยก็เลยไปหาร้านดอกไม้ที่เราซื้อประจำบอกว่าพี่ช่วยสอนโฟหน่อย
ครับ เออ
ครับ
เขาก็สอนค่ะใจดีแบบไม่คิดตังค์เลย
เขาก็ไม่รู้นะว่าอีนี่มันจะไปเปิดแข่งกับกูเขาก็ไม่รู้
ตอนแรกโฟก็ไม่ได้คิดว่าจะเปิดก็คือเหมือนเหมือนหากิจกรรมทำเวลาว่างเฉยๆก็คือไปเรียนเรื่อยๆปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันอิน
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
มากๆสวยเนาะสวยไม่ไหวแล้วเปิดเลยดีกว่าอะไร
นี
เออก็เลยเปิด่เลยเออ
เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่เป็นแบบแพ็กเกจนี้เลยจัดออกมาอย่างเงี้ยเลยกี่บาท
ดูดี เออ
อันนี้ห้าพันห้าค่ะ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
แต่จริงๆแล้วคือมีหลายราคาแล้วแต่
หลายราคาใช่ค่ะ
อุ้ยหวานมากเลยนะเห็นหวานๆอย่างนี้แล้วตัวจริงเป็นคนหวานไหมโฟ
ครับ
ไม่หวานเลยค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ไม่หวานเลย
เลอ
ใช่
อ่าเวลาคุยเวลาคุยกับทำไทยคุยไงฮะสมมติสมมตินี่เป็นทำไทย
โห พูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลย
มึงก็ช่าง
พูดพูด
มึงก็ช่างเลือก เอา
เป็น
จริงๆปกติจะเรียกชื่อเฉยๆค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติคุยด้วยอารมณ์คุยด้วยโมโหก็เรียกก็ก็ก็กูมึงเลย
เรียกกันว่าไงเรียกกันว่าไง ครับ ก็ขึ้นกูมึง
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มจากการที่แบบรู้จักเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็เลยไม่ได้แบบหวานหรืออะไรเงี้ยมันก็
อือฮึ
เออ
เลยไม่มี
เห็นทำคลิปอะไรกันด้วยเหรอ เห็นทำคลิปอะไรกันด้วยเหรอ
คลิป
เออสองคนน่ะ
อ๋อคลิปคลิปเต้น
เออ
คือเขาอ่ะชอบเต้น
เออ
แล้วไอ้เราก็แบบอ่ะมาเขาบอกให้ถ่ายคลิปเต้นสลับเสื้อผ้ากันสลับชุดกัน
อันนั้นดังมากเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยก็ได้นะเราจะเต้นแบบไหนเขาบอกว่าเต้นไปเลยเดี๋ยวเขาเต้นตาม
เออ
อ่
เออ
ใช่ก็คือเป็นแบบเหมือนสลับชุดกันอืมใช่
า
เออ พุทธบอกว่าหนูเป็นรุ่นแรกเลยอ่ะเป็นแบบเน็ตไอดอลแรกๆเลยอ่ะ
พี่ลิงไม่ทันใช่ไหมคะพี่ลิงไม่ทันใช่ไหม
พี่นะไม่ค่อยรู้เรื่องไม่หมายถึงว่าไม่ค่อยได้รู้ว่าเขาเล่นเฟซเพิ่งเพิ่งมาเล่นเป็นปีเนี้ย
เออเพราะว่าพี่โจ๊กข้อมูลเยอะ
อ๋อค่ะต้องถามพี่โจว่าติดตามช่องทางไหนบ้าง
อย่ายอมเด้ จะนิ่งเนี่ยเราถือ
ทุกทุกช่องทางครับทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง ตามทุกช่องทาง
ตามทุกทุกช่อง
แล้วก็ตอนนี้ YouTube คนตามเยอะยัง
YouTube มีประมาณสองแสนค่ะ
อ่า
อ๋อ YouTube เพิ่งมาเพราะเห็นมาทำกับไอ้นิกกี้ใช่ไหม
ก็เพิ่งเริ่มใช่ค่ะเพิ่งเริ่มทำ ก็มีนิกกี้ที่แบบว่าเชิญไปบอกว่าพี่โฟมาออกช่องผมหน่อยดีอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันสนุกเวลาอยู่กับนิกกี้มัน
อืม
มันเป็นตัวเองคือเราเป็นคนที่ไม่ได้หวานแล้วก็เป็นคนแบบบางมุมก็มีหยาบคายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเล่นกับผู้ชายมันจะมีทั้งตบทั้งถีบทั้งอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่าฮะ อือฮึ อ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับนิกกี้รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าวใส่ได้
เออ กลายเป็นว่ายอดยอดเยอะเลยใช่ไหม
ก็คือคนของเขามาเลยมาตามโฟเยอะเหมือนกัน <laughs> ใช่
อ๋อนี่
อ๋อ YouTube ชื่อชื่อช่องว่า
โฟสกลรัตน์ค่ะ
โฟสกลรัตน์เลย
ก็พิมพ์อย่างนี้เลย
นี่
ใช่ค่ะ
Facebook ก็เป็นโฟสกลรัตน์เหมือนกันเมื่อมีมีอะไรนิกกี้ที่นิกกี้อะไรถามคำถามของโฟอ่ะมันเป็นยังไง
โฟสกลรัตน์ใช่ค่ะ ถามคำถามยี่สิบห้าคำถามเหรอคะ
เออ
โอเคยี่สิบห้าคำถามมันเหมือนว่าตอนนั้นโฟไปถ่ายหนัง
อ่า
กับนิกกี้ที่
คือหนังเรื่องอะไรอะไรนะที่ไปถ่ายโลซีซั่น
Low Season ค่ะใช่ไปถ่ายหนังกับนิกกี้ที่ต่างจังหวัดแล้วมันมีช่วงเวลาพักเบรก
อืม ครับ
อืม
แล้วเขาก็เลยว่าพี่โฟถ่ายคลิป YouTube กับผมหน่อย
อืม
แล้วโฟก็ถามเขาจะ จะทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรหรอกผมถามคำถามพี่ได้ไหม
อืม
ผมก็เออได้มาเลยเขาบอกงั้นผมขอยี่สิบห้าคำถามนะ
อืม
บอกเอาเลยถามเลยแล้วมันก็ยืมกล้องโฟด้วยแล้วมันก็ยืมกล้องโฟด้วยมันไม่มีกล้องมา
โอ้โหไม่ลงทุนอะไรเลย
โอ้โห
ใช่ ยืมกล้องโฟพี่ผมขอยืมกล้องพี่ได้ไหม
โอ้โห
โอ้โห
มันก็เลยเอากล้องโฟไปถ่ายแล้วบอกว่าพี่ผมเริ่มเลยนะยี่สิบห้าคำถาม
อ่า
แล้วมันก็ไล่ถามมาเรื่อยๆแต่มันทุเรศอะถามกางเกงในสีอะไรอย่างเงี้ย
ถามไปเรื่อยเลย
อ๋อ มันมันทุเรศอะ
แล้วเราตอบไหมแล้วเราตอบไหมแล้วเราตอบไหม
ตอบตอบตอบ
แล้วเราก็ตอบ
ตอนแรกอะไม่ได้ตอบอะไรบอกเมื่อกี้น่าเกลียดน่าเกลียดตัดทิ้ง พูดไปเร็วลูกไม้ลูกไม้ซีทูพูดไปไม้ซีทูพูดไป มันก็แบบให้ผมพูดเลยอย่างเงี้ย
มี มีไกด์คำตอบให้ด้วย
เออเออ
ใช่ผมบอกว่าน่าเกลียดน่าเกลียดจะไปพูดได้ยังไงเลย
เออ
ทำไมถึงชื่อโฟครับ
เป็นลูกคนที่สี่
แล้วคนโตชื่ออะไรอ่ะ
one
ที่สองล่ะ
two
สาม
three แล้ว four
นี่ไงแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่จ๊ะ
เป็นคนแรกเหรอเอออนุบาลมั้ง
แต่เด็ก
ในในช่องโฟร์ ศกลรัตน์นี่คือถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูนี่จะเห็นเราทำอะไรมั่งเช่น
จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ
อ่าฮะ
กินเที่ยวช้อปปิ้งบ้างอะไรเงี้ยคือบางคนก็ถามว่าชอบถามตัดผมที่ไหนทำผมที่ไหนทำ
อืม
อ่าอ่า
เล็บที่ไหนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยกันว่าเนี่ยไปทำร้านเนี้ยก็ทำแบบเนี้ย
อืมอืม
ราคาเท่านี้
หนูก็ถ่ายลง
ใช่ค่ะก็ถ่ายให้ดูเลยว่ามาทำที่นี่ราคาเท่าไหร่วันๆเนี่ยทำอะไรบ้างบางคนก็อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยแต่งตัวสวยทุกวันเลยไปทำอะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
อ่า
เออ
เราก็เลยถ่ายให้ดูเลยว่า
อืม ว่าไปทำอะไร
ก็แต่งตัว
เปล่าเราแต่งออกมาแล้วก็แต่งเขากลับเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ที่เหลือใส่เสื้อยืด
ไม่ใช่บางทีก็แบบแต่งตัวก็เนี่ยจะไปสยามก็แต่งตัวแบบเนี้ย
เออ
เออแล้วก็แบบมาถ่ายให้ดูว่าเราไปทำอะไรอืม
คนตามชีวิตเขาไง
ใช่ครับอยากดูไลฟ์สไตล์แล้วแฟนคลับเขาเคยถามไหมว่าแบบจะมีเพลงอีกไหมหรืออะไรเงี้ยครับแบบ
เออเพลงอะคนคิดถึงอะ
เอ่อถ้าเกิดออกเป็นซิงเกิลจริงจังก็คงไม่ค่ะก็ไม่ได้อยากร้องเพลงแล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมีโอกาสสำคัญหรือว่ามีอะไรพิเศษก็มาคุยกันว่ามันเป็นประมาณไหนเพราะว่า
อืม อืม เออ
เออ
โฟเคยร้องของซีรีส์ที่เล่นไปพ่อบ้านใจกล้าของ Workpoint นี่แหละค่ะ
เออ เออของ Workpoint
ใช่ก็ร้องกับพี่ว่าน
อืม
เออเขาก็บอกว่าร้องหน่อยได้ไหมก็เลยเออร้องก็ได้น่าสนุกอะไรเงี้ย
เอาเป็นโอกาสเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจังหวะเวลาอะไรบางทีมันไม่ได้บอกว่าเราจะเลิกไปไม่ร้องเลยเขาเรียกมี on stage วันนั้นมันสำคัญเอ้ยเราก็ขึ้นไปร้องอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ใช่เหมือนแบบเราร้องมาสิบกว่าปีแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้เราได้ทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ร้องเพลงบ้างมันก็กำลังสนุกอยู่แค่นั้น
เออ อืม
อืม
อืมเดี๋ยวรอโอกาสรอจังหวะเดี๋ยวก็มาได้
เองค่ะ ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่ามัน
นะเดี๋ยวก็กลับ
ใช่
มันรถติดตัวอยู่เนาะ
ก็รอรอพี่โจ๊กชวนก็อาจจะ
เออ
เอา
ลอง
อ้าว
มีช่องทางแล้วพี่โจ๊ก
อ้า
มันคุณผู้ชมครับมันเป็นความดีใจปนซาบซึ้งปนขนลุกที่สันหลัง
ว แล้วก็แฟนๆที่อยากจะมาดูเพลงของน้องโฟนะครับมาฟังเพลงก็ติดตามกันแล้วกันวันนี้น่ารักมาก
อ่ะ ยังไม่ไปไหน
เออ
ยังอยู่ด้วยกันต่อเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวโฟก็จะมากับเพื่อนเขา
ยังอยู่ต่ออยู่ต่อ เออ
แล้วก็มีของดีมาฝากด้วยพร้อมกับ
ครับผม
อ่า
เจ๊ข้างบ้านด้วยนะครับพักแป๊บเดียวครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนสวัสดีครับนี่ดีกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องใครเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
ยังไงกัน
เอ่อถ้าถ้าตามศักดิ์เนี่ยในวงการโฟเป็นพี่แต่จริงๆรุ่นเดียวกันเออ
เป็น ถ้างั้นอันนี้มาเจอกันอีกอันหนึ่งคือก็เป็นเรื่องของ
เรื่องงาน
ถูก
ของ
นี่แหละ
ต้องใช่แล้วก็ก็จริงๆอ่ะมีอันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยเห็น
งานทำไมเป็นโฟ
อืม
คอลลาเจนตัวใหม่โทรมาก็แบบเพื่อนเอ้ยส่งมาให้กินดินะครับแต่ก็มีสรรพนามนะแบบสนิทกันเฮ้ยส่งมาให้กินดิ
ใช่อ๋อเหรอ
อ่ะ
ไม่ก็พูดไป
อะไรเงี้ย
อ่ะพูดดิพูดดิพูดดิ
เลยบอกว่าเฮ้ยมึงมีคอลลาเจนเหรอวะส่งมาให้กูกินมึงดิ
เออ อ่า
ก็จะโทรไปแบบนี้เลยเขาก็แบบเฮ้ยได้ดิโฟก็เลยบอกว่า
อ่าส่งไป
ส่งมาให้ทั้งที่บ้านเลยเขาก็น่ารักตอนแรกโฟก็แบบขอแค่โฟคนเดียวเขาก็เลยบอกเอาไปให้แม่เอาให้พี่สาวกินด้วยสิอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาเป็นลังเลยค่ะ
อืม อืม
อ๋อแล้วหนูลองนั้นเป็นไงหนู
ครับ
ตอนแรกหนูก็โทรหาเขาก่อนกินยังไงวะ
อืม เออ
เออมันก็บางทีไม่บางทีมัน
ใช่
เออ
ไม่รู้เจนก็
ไม่
ใช่ไม่มันมันจะมีจังหวะที่เขาแบบคือปกติอ่ะมันจะโทรหาผมครั้งเดียวคุยธุระจบก็จะหายไอ้นี่โทรมาปุ๊บพอได้ของปุ๊บมันโทรมาอีกรอบเอ้ยทำไมใส
บอกผมเหมือนกันว่า อ่า
ใช่พอโทรไปหาเขามันกินยังไงวะพอโอเคก็ใส่ก็ช้อนสองช้อนก็แล้วแต่อะดูที่ตัวเองนู่นนี่นั่นอะใส่ไปปุ๊บแล้วก็คนคน
เออคุยกันแบบเพื่อนๆ เออ
อืม
เสร็จแล้วก็เดินไปทำอะไรของเราปุ๊บแล้วกลับมาเฮ้ยใส่ไปหรือยังวะ
เออ
เพราะว่ามันมันมันใสมันแบบมันหายไปเลย
มันหายไปมันหายไป
เออ
เออ
ใช่เราก็เลยโทรไปหาอีก
โทรไปใหม่
มึงมันมันคือหายไปเลยถูกต้องหรือเปล่า
อ่าเออ
คือมันหายไปเลยคือมันถูกใช่ไหมเขาบอกใช่ถูกแล้วมันคือใสกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
อืม
เฮ้ยมันมันน่าทึ่งมากๆอ่ะ
อืม
เออ
เออใช่ค่ะ
อืมเนี่ยแหละ
แล้วทำไมถึงใสคะ
ครับก็ต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นนวัตกรรมเฉพาะอามาโดเลยคืออันนี้ถ้าเกิดว่าไอตัวสูตรที่ทำให้ใสคือปกติเนี่ยมันจะมีใสหลายแบบ
อืม
อืม
ใสเหลืองนะฮะใสขุ่น
ใสขุ่น
เอ่อแต่นี่คือใสเป็นน้ำเปล่าก็ให้ดูเลยว่าพอชงแล้วมันใสแบบนี้จริงๆแบบที่
แบบที่แบบที่โฟตกใจ
โฟ
โฟโทรหาว่า
โฟกินมันตั้งนานแล้วมี
เออ
ใช่ค่ะ
มีผลลัพธ์ยังไงบ้างทุกคนในครอบครัวชอบไหม
คือเห็นได้ชัดคืออย่างโฟเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเรื่องของผิว
อ่า
เรื่องของผิวคือผิวอะคือขาวใสขึ้น
อันนี้เนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลการันตีนะครับเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทย number one brand จากนิตยสารมาเก็ตเทียนะฮะก็อันนี้ก็ยังเป็นลิขสิทธิ์ของเราเจ้าเดียวที่เราเนี่ยจะต้องทำดีลกับที่ญี่ปุ่นนะฮะตกปี
อือฮึ
เออ
หนึ่งประมาณห้าล้านกระป๋องคือถ้าเกิดว่าไม่ถึงห้าล้านก็เจ๊งเลยเออแต่ว่าอันนี้มัน
อืม ก็คือยังไงก็ต้องสั่งห้าล้านเอาง่ายๆ
ต้องสั่งห้าล้านแต่ว่าพอแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ last bet เลยอ่ะคือแบบอ่ะมาห้าล้านก็ห้าล้าน
เออ เออ
จนแบบว่าพอคนไทยกินแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสบายใจมันก็ถึงห้าล้านจริงๆนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างก่อนก่อนที่จะให้โฟทานเนี่ยหลาย
เออ
โฟค่ะ
คนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมก็ให้คุณพ่อทานนะว่าคุณพ่อทานในวัยเจ็ดสิบปีนะทุกวันนี้ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมง
อืม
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 เออแล้วจริงๆเนี่ยเวลารวมญาติกันนะบางทีก็จะไปเจอพ่อผมนี่ก็ชอบถามลอตเตอรี่ออกอะไรพ่อ
ใช่ ใช่ชอบไปคุยบอกป้าป้าจำหนูได้หรือเปล่าจำได้สิทำไมนะสวยขึ้นหรือเปล่า
เออ เออ เออ
ป้าจะชมเก่งมากแล้วก็แบบว่าขอหวยหน่อยได้ไหมออกอะไรว่าจะคุยกับเขาแบบ
เออ
เออ
ใช่
สนุก
เออ
คือคือเป็นเรื่อง
มาก
ชอบขอหวย
ราวที่แบบเออ
ชอบขอหวย
ใช่ครับและอันนี้อยากจะบอกว่าเหมือนพอคุณพ่อเขาแบบว่าไปไหนมาไหนแล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆแบบนี้เอ้ยออกกำลังกายได้ก็มีทั้งคุณแม่เล็กส่งคลิปมาว่าขายติ่มซำจากเต้นลีลาดไม่ได้ทุกวันนี้เต้นได้อะไรอย่าง
ใช่
อืม
กลับไปทำกิจกรรมเดิมได้
เงี้ยก็ ใช่กลายเป็นมีความสุขหมดเลยอ่ะ
อย่างมีเรื่องของคุณแม่เนี่ย อายุประมาณ เจ็ดสิบนิดๆแล้วเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบอืมคอลลาเจนสร้างได้น้อยลง
ใช่คอลลาเจนน้อยลงแต่คือทุกวันนี้คือผิวพรรณเขาก็ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของกระดูก
อืม
ข้อต่อ
กระดูกด้วยข้อต่อใช่ค่ะตามข้อ
ก็ต่อ
อืม
ต่อเขาก็เหมือนทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยปกติอ่ะเขาทำได้แบบแค่ครึ่งวันอ่ะเขาไม่ไหวแล้วนะแต่วันนี้เขาทำได้ทั้งวันตั้งแต่กินนี้มาสอง
อืม
เห
กระป๋อง
กิจกรรมเดิมที่
รอ
ไปเที่ยวด้วย
เคยทำ
ใช่ไปเที่ยว
มีแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำบุญ
ไปเที่ยวกับเขาด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
อ่า
ใช่ค่ะ
อือฮึ
นะฮะ
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโฟมานะครับผมไม่ได้เอาโปรโมชั่นธรรมดามาวันนี้ใครโทรทันห้าร้อยสายแรกเราแถมของแถมที่เหมาะกับโฟก่อนเป็นกล้องกล้องฟิล์มทอย
เฮ้ยคือ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ของแถมน่ารักมาก
อ่า ใช่อันนี้คือใส่ฟิล์มเข้าไปแล้วปิดปิดตัวพลาสติกเนี้ยดำน้ำถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวโทรเดี๋ยวเขาให้โทร
อันนี้เดี๋ยวเออแล้วก็แล้วก็ช่วง
ใจโทรนะเต็มตัวโทร
เอามือถือให้พิธีกรหน่อย
นี้เนี่ย คือ จะ
โทรด้วย
จะบอกว่านอกจากที่มีกล้องแล้วดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนกระป๋องทองแล้วเราก็ต้องกันจากภายนอกด้วยแถมร่มให้อีกคันหนึ่งอ่า
เฮ้ย
วันนี้แถมทั้งร่มนะฮะร่มมาแบบนี้เป็นแคปซูลแบบนี้
ฝนตกแดดออก เฮ้ย
น่า
เลยนะใส่
น่า
รัก
เข้าไป
รัก
เฮ้ย
ใช่ซัดเข้าไปในเขาเรียกอะไรกระเป๋าสะพายได้เลย
กระเป๋าสะพาย
แค่นี้
ครับ
วันนี้ห้าร้อยสายนะครับแถมทั้งร่มแถมทั้งกล้องนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นหลักของเราก่อนนะฮะนี่เลยนะฮะ
อ่า
หนึ่งกระป๋องอันนี้ไซส์หนึ่งเดือนนะครับอันนี้เป็นไซส์ที่ให้โฟทาน
ค่ะ
โอ้ใช่
แรกๆเลยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
นะครับสองกระป๋องเนี่ย สองพันสามร้อยแปดสิบ วันนี้จ่ายแค่ สองพันสามร้อยแปดสิบ เลยแถมฟรีไปอีกสามกระป๋องครับผม
เฮ้ย บ้าหรือเปล่
ซื้อสองแถม
ห้าเป็น
า
สามเป็นห้ากระป๋องทานได้ห้าเดือนจ่ายแค่
ห้านะเป็นห้า
สองพันสามร้อยแปดสิบ แล้วอย่าลืมนะครับห้าร้อยสายแรกนะครับแถมกล้องฟิล์มดำน้ำได้นะครับแล้วก็แถมร่มนะฮะในรูปแบบแคปซูลด้วยทั้งหมดเจ็ดชิ้นราคาเดียวครับ สองพันสามร้อยแปดสิบ พร้อมแล้วโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโดเก้าเก้า นี่กลางได้เลยพี่
โทรเลยโทรเลย
เมียเอ้ยนนท์
อ่า อ่ะ
โทรเร็วกูจะเอากล้อง
โทรเร็วโทรเร็ว
อันนี้กางออกมานะครับนี่อ่ากางออกมา
ยังไงยังไงอาจารย์เจน
เอ
ปุ๊บเนี่ยอันนี้เราเคลือบเคลือบ
โอ้ยน่ารัก
อนี่
ประหลอดนะครับกัน ยู วี ได้ด้วย
อ๋อกันแดดได้ด้วย
เออ
อ่า
กันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝนนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโปรโมชั่นอันนี้เฉพาะเทปพี่โฟเลยจริงๆราคาทดลองนะครับแต่ของแถมเนี่ยเหมือนให้กินครึ่งปีนะฮะ
ครับ
เออ
สองพันสามร้อยแปดสิบ ได้ไปเลยห้ากระป๋องนะครับแล้วก็ห้าร้อยสายแรกได้ร่มในแคปซูลฟรีหนึ่งอันแล้วก็กล้องฟิล์มที่พี่โฟถืออยู่หนึ่งอันนะครับทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะฮะจ่ายเพียง สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทโทรมาครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโดเก้าเก้า นะครับเออนะ
อืม
อะไรนะ
เอ
อ๋ออยากให้โฟย้ำโปเหรออ๋อ
ไหนลองโปร
ได้ได้
มี phone in มี
อ่ะ เออลองดิ
อ๋อ
phone in อ่ะมามามา
โฟย้ำโปหน่อย
อ่ะลองหน่อยสิ
มาหน่อย
อ่ะรีบโทรกันมาเลยนะคะห้าร้อยสายแรกนะคะได้รับไปเลยนะคะกล้องนะคะสามารถดำน้ำได้แล้วก็ร่มนะคะที่อยู่ในแคปซูลนะคะย้ำเฉพาะห้าร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะทั้งหมดเนี่ยรวมของมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมีคอลลาเจนห้ากระป๋องนะคะแล้วก็มีกล้องแล้วก็มีร่มนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดหกร้อยเก้าหก
หกพัน หกพันเก้าร้อยสามสิบเก้าบาท
เอาใหม่ลูกขาเท่าไหร่นะลูก
เอาหกพัน
หกพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอสจะ
เก้าร้อย
เก้าร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ
ขาดทุน แต่เราขายตอนนี้
อ่า
แต่เราขายเพียง
คือ
สองพันสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
เบอร์โทรเบอร์โทร
โทรโทรที่
โทรโทรโทร
โทรโทร
เร็วเร็ว
จองสิทธิ์
บอกเบอร์โทรเลย
เร็วเร็วโทรที่
จองสิทธิ์
ศูนย์สองเจ็ดหกหกแปดแปดเก้าเก้า
ไลน์ไลน์
เบอร์ต้องชัดเบอร์ต้องชัดแรงอ่อนไม่ได้เบอร์โทรที่
ไลน์
โทร ฟังดีๆนะคะ
เออ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ แอท อัลมาโด เก้าเก้า นะคะ
กว่าจะจบได้นะครับคุณผู้ชมเล่นไปครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยเหนื่อยมากเฮ้ยเจนเก่งมากเก่งมาก
เออเออ สู้เขาสู้เขา
สู้เขาสู้เขา
โอ้ปกติอยู่ข้างนอกพอจะไฟแลบเลยนะเวลาคุยกับเขาแต่ว่าอันนี้ไม่ทันจริงๆ
เออ
บอกก่อนเลยว่าโปรนี้เป็นโปรของน้องโฟคนเดียวนะคะที่รายการอื่นหาไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ถูกต้อง
ต้องโทรตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะบอกให้
ถ้าอยากได้ต้องไปจองสิทธิ์ให้อยู่ในห้าร้อยสายแรก
ห้าร้อยสิทธิ์อ่านะครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเชนนะครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่โฟนะขอบคุณครับ
ับขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจด้วยนะครับเวลาหมดครับคุณผู้ชมครับเจอกันทุกวันแบบนี้ครับเช้าเช้าเก้าโมงห้านาทีนะครับทางช่อง
ครับ
Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะครับวันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะกับรายการพ่อบ้านงานเข้า